ช่องค้นหา YouTube บน Browser นะครับผมหายไป คำถามนี้มีคำตอบนะครับ กับผมนายหมอคอมสิทธิโชค
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ก็ขอมาตอบคำถามสำหรับมีเพื่อนๆเคยถามมาในบริการหมอคอมเผื่อเพื่อนๆที่ใช้งานอยู่ประสบปัญหาเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันหายไปไหน แต่ว่าเราก็หาวิธีการที่จะเอาช่องค้นหาให้ค้นหาสิ่งต่างๆใน YouTube ได้ ใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows อยู่นะครับผมอ่ะ
Desktop S D P C
ผมจะเข้าสู่ Google Chrome
G Google Drive
Windows M มาที่ Desktop นะครับ แล้วผม ก็กดตัว
G Google Chat
G มาที่ Google Chrome Enter เข้ามาครับ
แท็บ My Google Chat
อ่า แล้วผมก็พิมพ์ youtube dot com ที่ช่อง address bar นี่นะครับ
E L O O U T U B E L C O M Selection U
youtube dot com มา Enter เข้าไปนะครับ
คอมยาวทุก .com C
ผมใช้ Screen Reader ก็คือ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับตัว
วงเล็บเปิด
พี พี เอ ตาทิพย์อ่าครับผมเข้ามาแล้วทุกคนโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น Auto Form Mode คุณจะได้ยินเสียงดังตุ๊กเลยนะ แต่หลายคนไม่ได้ตั้ง Auto Form Mode ไว้ Control Home ปุ๊บ
Clickable banner landmark Clickable toggle button คำแนะนำ
อ่า กดตัว E Echo หนึ่งครั้งนะครับ จะไปที่ช่อง Edit Box
Search landmark ค้นหา edit ค้นหา
นี่ครับ Search Landmark ค้นหา Edit Space Bar เข้าไปปุ๊บ
Banner landmark Search ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บขอหีมอมาปออาคอคออามอมา
พิมพ์ข้อหมอคอม นี่หมอคอม Enter ปุ๊บก็จะเจอคลิปต่างๆของหมอคอมง่ายๆ
มอมา ไอ landmark
อันเนี้ยไม่เจอปัญหาครับ แต่สมาชิกเจอ และเครื่องผมก็ดันเจอก็เลยนำมาบอกให้รู้กันหน่อยนิดนึง อ่ะ ผมก็ปิด Google Chrome Google Chrome ผมไม่เจอ แต่ใครเจอ เดี๋ยวมันรู้วิธีการ
Desktop อี
ผมไปเจอที่ Microsoft Edge ครับผมของผม Windows M มาที่ Desktop แล้วผมไปหาไอคอน Microsoft Edge ครับ อ่า กดตัว M ไป
ทอทหาร
อ้าว ไม่ใช่ละ
English
อ่า
M Media ที่นั่น M มคหนึ่ง M Microsoft Edge
นี่เปิด Microsoft Edge ปั๊บ
Opening new window
อ่า เป็น Edge ตัวใหม่นะ ที่ใช้กับ Windows สิบ สองสิบ เอช เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ พอเข้ามาแล้วครับ ก็อยู่ที่ Address Bar เนาะ
Address and search bar E
อ่า เราก็พิมพ์ youtube dot com เหมือนกัน
S O O U T U B E L O M M
ขอพิมพ์เร็วหน่อยนะครับ youtube dot com Enter ปั๊บเข้าไป
Collapsing page New notification Plan
Control Home ไปที่ด้านบนสุดของเว็บหน้าเว็บ YouTube อันนี้ Microsoft Edge แล้วนะครับ
Clickable banner
กดตัว E Echo
No next edit
อ้าว ไม่มีช่องค้นหา ช่องค้นหาหายไป ซึ่งบางคนบอกว่าเจอปัญหานี้ใน Chrome บางคนเจอปัญหานี้ใน Microsoft Edge หรือบางคนเจอปัญหานี้ในเบราว์เซอร์ตัวใดๆก็ตามนะครับ
New notification
หน้าเว็บ YouTube เนี่ย เราเพียงแค่อ่า
Toggle button
Control Home ไปที่ด้านบนสุด แล้วกดตัว B Bravo ไปที่คำว่าค้นหา button หรือ Search button ถ้าใช้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ Search button หรือค้นหา button กันครับ กดตัว B Bravo
Clickable ข้ามการนำทาง button
ไปอีกไปอีก B B ไปเรื่อยๆ จนเจอ Search Button หรือค้นหา Button
Clickable ค้นหาด้วยเสียง button
ไม่ใช่ค้นหาด้วยเสียงหรือ Search by voice นะ กดตัว B ไปอีก
Clickable ค้นหา button
เจอค้นหา button เนี่ยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
วงเล็บเปิดหนึ่งร้อยสี่แปดวงเล็บปิดยูทูบคลิก
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
clickable button ค้นหา
อ่า button ค้นหาหรือค้นหา button หรือ Search Button นี่ครับ เพียงแค่ท่าน Space Bar หรือ Enter เข้าไป
วงวงเล็บเปิดหนึ่งร้อยสี่แปดวง
อ่าเปิด Form Mode หรือช่อง Edit Box แล้ว
ไทยวงเล็บเปิดไทย
พิมพ์เลยจากจะหาอะไร ผมก็หา หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
อังกฤษวงเล็บหนึ่งค้นสี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งสี่อ่า แล้วก็
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์อังกฤษ
อ่า
P L U S
P L U S Enter ปั๊บ
สี่ร้อยสี่สี่ฮัทเมนแลนด์มาร์คคลิก
เนี่ยครับ คุณก็จะเจอคลิปต่างๆ
แบนเนอร์แลนด์มาร์ค
กด heading ไป
เมนแลนด์มาร์คล่าสุดจากหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ฮัทเฮดดิ้งเลเวลสอง
นี่ล่าสุดจากหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus
Clickable การนำทางใน System Tray สำหรับเพื่อนเพื่อนคนตาบอดวง
การนำทางใน System Tray ฟังได้เลยปั๊บมา
Visited Visited
นั้นไป
นี้ไป นี่มาแล้ว
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสภูมิใจเสนอ
อ่ะพอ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 ครับผม
Desktop ไมโคร
อ่ะก็ลองมาฟังสื่อต่างๆได้ ถ้า YouTube อยากค้นหาช่อง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ก็พิมพ์ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ P L U S P Papa L Lima U Uniform S Sierra พิมพ์เลยครับ เลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ P L U S ติดตามข้อมูลความรู้ต่างๆ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus กันนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหากรณีหาช่อง Edit หรือช่องค้นหาไม่เจอ คุณก็เพียงกดตัว B Bravo ไปหา Search Button หรือช่องค้นหาค้นหา button แล้วก็ Space Bar ก็จะเปิด Form Mode ช่องค้นหาให้คุณพิมพ์หาสิ่งต่างๆใน YouTube ไม่ว่าคุณจะเล่น Edge เล่น Chrome หรือเบราว์เซอร์ต่างๆ ลองนำไปแก้ไขกันดู หรือถ้าเจออะไรลองโทรเข้าบริการหมอคอมกันได้ เราคงจะพอช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับ ลาไปก่อนกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ เสพสื่อวันละนิดจิตแจ่มใส ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว